สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนและน้องเดลเสียงเบามากเลยนะคะ น้องเดลเพิ่งตื่นนอน ตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่กันที่อยู่ที่ไหนลูกเราอยู่ที่ไหน สวนน้ำอะไรครับ โอ้เราอยู่กันที่สวนน้ำรามายณะ ตอนนี้น้องเดลวิ่งเข้าไปนู่นแล้วนะคะ น้องเดลไม่เคยมาสวนน้ำและคลิปนี้นะคะ ที่เราจะมาถ่ายกันเป็นการเข้าสวนน้ำครั้งแรกของน้องเดลและที่สวนน้ำรามายณะที่นี่นะคะ เป็นสวนน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอุ้ยตื่นเต้นไม่ได้เที่ยวสวนน้ำนานมากนะคะ ไปครั้งสุดท้ายอายุ 12 ไปสวนสยาม <laughs> วันนี้ได้มาสวนน้ำใหญ่มาก ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวไปแล้ว
เดลไปแล้วนะ ไปลุยกันเลยดีกว่า ไป let's go
ไปไหน ไปไหนไปดูนู่นกันไปดูสวนน้ำกันปะ ไม่โอมป๊าป๊าถ่ายให้ไง ไปทางนู้นแม่อยู่ตรงนู้นแม่อยู่
ทุกคนคะตอนนี้น้องเดลเนี่ยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว และนี่คือสวนน้ำครั้งแรกของน้องเดลนะคะ ที่สวนน้ำรามายณะ น้องเดลอยากจะเล่นอันไหนก่อนครับ อันนี้พร้อมไหมครับ ลุยไหม ลุยเลย ถอดรองเท้าก่อน <laughs> ไปเลย
ไป
let's go
<laughs>
อ้าวงั้นแม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเลยลูกไปเลย นี่มันนี่วิ่งตรงนี้ดีกว่า <laughs> นี่เข้ามาตรงกลางเข้ามาตรงกลางเลย <laughs>
นี่แม่ฝนมายืนตรงกลางดงน้ำพุเลยนะเนี่ย อยากได้ภาพมุมสวยของเดลเดล
เอาไป5 4 3 2ไปหาแม่
มาเล ย ตูดแม่ฝนจะเปียกแล้วมาเร็ว
<laughs>
แม่เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดกัน
ไป
ว้าว
ค่ะเดี๋ยววันนี้หน่อย อ่ะไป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  ไปเลยก่อนเลยก่อนไปเลย รถว่างแล้วรถว่างแล้วเดี๋ยวอยากนั่งรถใช่ไหม โอ้ยโอ้ย นี่เวลาหมุนมันจะ นี่ค่ะถ้าหมุนอย่างนี้มันจะแรงเห็นไหมดูดิ แต่ถ้าหมุนไปทางนี้มันจะเบามันปิดน้ำแล้วก็หมุน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่อควาเพนะครับโหมีถังยักษ์ด้วย
โอ้ย
แล้วก็มีสไลเดอร์ครับเด็กเล่นได้เป็นโซนเด็กถัดมาจากอควาสเปซนิดเดียว
น้องเดล
เดินลงบันไดมาเลยเดี๋ยวรู้ยัง ไปแล้วนะ
โอ้ยน้องเดลอยากเล่นมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าสนุกอะตรงนี้เด็กๆเล่นกันเต็มเลยนะคะขนาดนี้เป็นวันธรรมดานะเนี่ย แม่ฝนตามไป มีน้ำไหลลงมาจากถังยักษ์ด้วย น้องเดลขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาแล้ว
นี่นะครับจุดเด่นนี่คือนี่เลยถังยักษ์นี่เขาจะไหลลงมาทุก15 นาที เดี๋ยวป๊าจะลุยให้ดู
ได้ขึ้นไปกับน้องเดลแล้ว นู่น เห็นกันไหมไปถึงนู่นตรงถังยักษ์แล้วโอ้โหขึ้นไปสูงมากเลย ปกติน้องเดลเนี่ยจะกลัวความสูงนะคะแต่เครื่องเล่นอันนี้เนี่ยน่าสนุกมากๆน้องเดลไม่กลัวเลยจ้า รอสองคนนั้นสไลด์ลงมามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยกิ้ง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 มีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งก่อนน้ำจะเทนะคะ จะเทแล้วน้ำจะเท <laughs> มาแล้วป๊าวิ่งมาแล้ว โอ้ย แล้วป๊าไปยืนตรงนั้น สนุกจังเลย ใครอยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็ตามมาก็ได้ที่สวนน้ำรามายณะ
อย่างมันเลย
<laughs> ตอนนี้เจ้าชายอเดล เอ้ย น้องเดล โดนสวนน้ำรามายณะสูบพลังไปนะคะ หลังจากที่เล่นน้ำอย่างเมามันสนุกสนาน น้องเดลก็สลบเหมือด แล้วเราก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ เพราะว่าก็เล่นกันจนถึงเย็นละ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ใครอยากสนุกอยากมัน อยาก <laughs> มาเล่นเหมือนที่พวกเราเล่นนะคะ ก็ตามมาก็ได้สวนน้ำรามายณะพัทยาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ เจ้าชายอเดล เอ้ย น้องเดลหนักมาก ไม่ไหวแล้วปวดแขนไปแล้วรถจอด
ไปแล้วนะ ครับผม